ต่อมาเรามาดูอักษรต่ำ อักษรต่ำมี ยี่สิบสี่ ตัว ประกอบด้วยอักษรต่ำคู่และอักษรต่ำเดี่ยว อักษรต่ำคู่มีพยัญชนะทั้งหมด สิบสี่ ตัว ได้แก่ คอควาย คอคน คอระฆัง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ธอธง พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา และฮอนกฮูก หลักการจำ อักษรต่ำคู่มีหลักการจำดังนี้ พ่อคือพอพานและพอสำเภา ขาคือคอควาย คอคน และคอระฆัง ฟันคือฟอฟัน ทองคือทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร และทอธง ซื้อคือซอโซ่ ช้างคือชอช้าง และชอเชอ และฮ่อคือฮอนกฮูก ท่องพร้อมกันอีกครั้งนะคะเด็กๆ พ่อ ค้า ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ฮ่อ การผันวรรณยุกต์ที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรต่ำคู่ อักษรต่ำคู่สามารถผันได้สามเสียง มีเสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรี ต่อมาเรามาดูตัวอย่างการผันวรรณยุกต์ที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรต่ำคู่ เสียงสามัญ ไค เสียงเอก ไม่มี เสียงโท ไข้ เสียงตี ไค เสียงจัตวา ไม่มี อ่านพร้อมกันอีกครั้งนะคะเด็กๆ ไค ไข้ ไข ต่อมาเสียงสามัญ ชาง เสียงเอก ไม่มี เสียงโท ช่าง เสียงตรี ช้าง เสียงจัตวา ไม่มี อ่านพร้อมกันอีกครั้งนะคะเด็กๆ ช้าง ช่าง ช้าง ต่อมาเสียงสามัญ แคน เสียงเอก ไม่มี เสียงโท แค้น เสียงตรี แค้น เสียงจัตวา ไม่มี อ่านพร้อมกันอีกครั้งนะคะเด็กๆ แคน แค้น แค้น อักษรต่ำเดี่ยว มีพยัญชนะทั้งหมด สิบ ตัวได้แก่ งองู ยอหญิง นอเณร นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน และ ลอจุฬา หลักการจำ อักษรต่ำเดี่ยวมีหลักการจำดังนี้ งู คืององู ใหญ่ คือยอหญิง นอน คือนอหนู อยู่ คือยอยักษ์ ณ คือนอเณร ริม คือรอเรือ วัด คือวอแหวน โม คือมอม้า ลี คือลอจุฬา และโลก คือลอลิง ท่องพร้อมกันอีกครั้งนะคะเด็กๆ งูใหญ่ นอนอยู่ ณ ริม วัด โมลีโลก การผันวรรณยุกต์ที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรต่ำเดี่ยว อักษรต่ำเดี่ยวสามารถผันได้สามเสียง มีเสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรี ตัวอย่างการผันวรรณยุกต์ เสียงสามัญมา เสียงเอก ไม่มี เสียงโท มา เสียงตรี ม้า เสียงจัตวา ไม่มี อ่านพร้อมกันอีกครั้งนะคะเด็กๆ มา มา หมา ต่อมาเสียงสามัญนำ เสียงเอก ไม่มี เสียงโท นำ เสียงตรี น้ำ เสียงจัตวา ไม่มี อ่านพร้อมกันอีกครั้งนะคะเด็กๆ นำ นำ น้ำ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะกับการผันวรรณยุกต์ที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรต่ำ